เรามาดูนะคะว่าปีหน้าการเงินการงานความรักของหนูเป็นยังไงบ้างแม่ขออนุญาตจับไพ่ให้นะคะ อือหือ ปังปุริเย่ไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องการงานอ่าการงานนะคะการงานใครที่คิดจะโยกย้ายงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่ดีขึ้นหรือ จะได้รับการทาบทามให้ไปทำงานที่ไหนก็ตามนะคะจะดีขึ้นแต่ถ้าใครยังมีธุรกิจของตัวเองอะไรก็ตามปีหน้าจะเป็นปีแห่งฟ้าใหม่นะคะธุรกิจการงานหรืออะไรกันก็ได้จะดีขึ้นนะคะต่อไปเรื่องการเงินนะคะการเงินจากเหนื่อยหนักที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นหลังจากนี้จะรับได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องการเงินการเงินจะค่อนข้างดีมากๆนะคะส่วนเรื่องความรักที่ใครยังโหยหาความรักไม่สมหวังเรื่องความรักเท่ากับว่าปีหน้าของหนูเป็นปีทั้งเรื่องการเงินการงานความรักค่อนข้างสมบูรณ์นะคะใครที่รอคอยความรักหรือรักแท้เตรียมเฮได้เลยค่ะหรือใครที่รอคอยการกลับมาของใครคนคนนั้นจะกลับมานะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่รอคอยนะจ๊ะแล้ววันนี้แม่มาตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะคะจะถามว่าแม่คะหนูแม่มีอะไรที่ให้หนูบูชาเพื่อเสริมความรักเสริมความเฮงเสริมความปังไหม นะคะตอนนี้มีแล้วนะคะคุณลูกก็คือตะกรุดดวงจิตนาคราชนะคะตะกรุดดวงจิตนาคราชเป็นอักขระทุกตัวมีความหมายยันทุกตัวเสริมเรื่องทรัพย์เรื่องความรักเรื่องคู่เรื่องเงินนะคะเพราะว่าเป็นหน้าเกี้ยวนะคะหน้าเกี้ยวไม่พอนะลูกตรงกลางของหน้าเกี้ยวคือบ่วงนาคบาศกันของไม่ดีคูณใสมนดำใครที่คิดไม่ดีนะคะแล้วก็เรื่องคู่เรื่องเมตตาเนี่ยปังสุดๆนะคะ แม่จะบวงสรวงนะคะก็คือพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดนะคะยี่สิบแปดนี้นะลูกพร้อมกับ พิธีถวายองค์พ่อปู่แม่ย่าเป็นพิธีบวงสรวงพ่อปู่แม่ย่าเบิกทรัพย์ขอพรนะคะโดยเราเอาตะกรุดไปร่วมพิธีด้วยนะคะเฉพาะหนึ่งร้อยดอกแรกนะคะที่เป็นราคาพิเศษแม่ให้ราคาพิเศษนะคะ ทุกดอกเราจะนำไปบวงสรวงก่อนแล้วค่อยส่งให้หนูนะลูก แม่จะไปเสริมความปังวันนั้นจะไลฟ์สดหนูก็ดูแล้วหนูก็อธิษฐานเลยใครที่จองตะกรุดนี้นะลูกอธิษฐานเลยเพราะว่าหนึ่งในนั้นคือตะกรุดของหนูถ้าเป็นแบบนี้นะคะราคาเต็มจะอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่เฉพาะหนึ่งร้อยดอกแรกนะคะหนึ่งร้อยดอกแรกแม่จะให้ราคาพิเศษในราคาสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะที่เป็นจี้นะคะนี่เป็นจี้ ถ้าเป็นลักษณะของกำไรนะคะกำไรหินนะลูกกำไรหินนะ นี่กำไลหินแบบนี้นะลูกเห็นไหม อย่างนี้นะคะอันนี้แม่จะให้บูชาอยู่ที่ห้าเจ็ดเก้านะคะราคาจริงอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจ เอฟ เลยนะลูกเพราะว่าหนูจะได้นำของของหนูไปร่วมบวงสรวงในวันนั้นเลยนะคะบวงสรวงใหญ่นะคะบวงสรวงใหญ่ริมแม่น้ำหน้าปู่ย่าเลยไปเบิกทรัพย์เบิกบารมีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่จองให้จองเลยนะลูกมีแค่อย่างละร้อยนะคะมีสีนาคนะคะสีนาค มีสีเงินแล้วก็มีสีดำแล้วก็มีสีทองนะคะสำหรับจี้นะลูกสามารถเอาไปคล้องกับสร้อย ไปคล้องกับกระเป๋าตังค์กุญแจรถได้ทั้งหมดนะคะอักขระเลขยันต์มงคลร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะใช้จิตศรัทธาขอบุญบารมีของครูบาอาจารย์นะคะลูกใครสนใจ นะคะทักไลน์แอดเลยนะลูกได้ราคาพิเศษในช่วง คลิปนี้เท่านั้นนะคะหลังจากนี้เราก็จะให้บูชาในราคาปกติ นะคะ